สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพีเป็นเจ้าแม่นะคะ วันนี้หนูจะมา เรียน วิทยาศาสตร์ คุณครูจะฟังนี้ เรื่อง จมหรือลอย ติดตามชิมได้เลยนะคะก็มีด้านนี้ค่ะหนึ่งช้อน สองนาฬิกา สาม หลอด สี่ ไม้ ลูกชิ้น ห้า กรรไกร หกยาง จมหรือลอย อม ช้อน จม หลอด ลอย ยาง ลอย ใจ จม ลง ไม้ลูกชิ้น ลอย การทดลองวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ